ค่ะสวัสดี เอฟ ซี อันนี้สูตรร้อยมาลัยนะคะ เอฟ ซี สูตรร้อยมาลัยนะคะ งวดที่แล้วเราร้อยได้นะคะ มีทุกตัวเลย สี่แปดหนึ่ง นะคะ เราก็จะดูข้างล่างสุดนะคะ เห็นเลขหนึ่งไหมคะ เยอะมากนะคะ มีเลขหนึ่งเห็นไหม จะมีห้อยอยู่ข้างๆ ข้างซ้ายปีกซ้ายปีกขวา มันจะมีห้อยนะคะ เอฟ ซี เห็นหรือยังคะ เข้าทุกงวดเลยนะ เอฟ ซี เข้าทุกงวดเลย นี่แหละเข้าทุกงวด เขาเรียกว่าสูตรร้อยมาลัย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ของวันที่สอง เห็นไหมคะ เอฟ ซี เลขสามเยอะไหมคะ สามเยอะมาก เลขสามเลขหกนะคะ แล้วก็เลขสอง มีเลขแปดด้วยนะคะ คิดว่าจะเข้าสามตัวนะ แต่บังเอิญนางฟ้ามันจะจับไม่ค่อยถูก แต่ถ้าจับสองตัวได้น่าจะ เนี่ยเราจับเนี่ยน่าจะประมาณสามหก สามสอง สามหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย สามห้า นะคะ สามเก้า หรือว่าถ้าเป็นเลขหนึ่งก็หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ดูดูแถบข้างล่างนะคะ เอฟ ซี จะเข้าเห็นไหม ไอ้ติ่งที่ห้อยมาเป็นเลขหก คิดว่าไม่แน่เลขหกอาจจะมาหรือว่าจะเป็น อ่า สองหก หรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็น สามหก หรือจะเป็นหนึ่งหก ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าสิ่งที่นางฟ้ามาเสนอเนี่ย โอเคไหมนะคะ แต่ว่ามันเข้าทุกงวด มันอยู่ที่ว่าเราจะจับจุดถูกหรือเปล่า แต่ว่าเราให้ดูติ่งข้างล่างนะคะ ติ่งตั้งแต่ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะคะ เห็นไหมคะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เยอะมาก ไม่แน่นะคะ เอฟ ซี อาจจะเบอร์ สิบสอง ก็ได้ หรือ สิบสาม ก็ได้ หรือว่า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เนี่ย ระยะตั้งแต่เลขศูนย์ลงมานะคะ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เนี่ย ลงมาดูตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ นั่นแหละ มันคือมันจะออกเราเพราะว่าเราใช้สูตรนะคะของ อ่า หกตัวบนของรางวัลที่หนึ่งนะคะ ของวันที่สี่เมษา เอ้ย วันที่หนึ่งเมษานะคะ เราก็เลยเอามาบวกกันเรื่อยๆ เป็นมาร้อยมาลัยร้อยร้อยที่ให้ตัวเลขเนี่ย มันห้อยลงมาว่าเราร้อยแล้วเนี่ย มันเป็นคำนวณสูตรนะคะ นะ ร้อยมาแล้วเนี่ย มันจะมาตรงกับเลขอะไรนะคะ ที่เยอะที่สุด ที่มองมองอยู่ตอนนี้เลขสามมันจะเยอะที่สุดนะคะ เลขสามกับเลขสองแล้วก็เลขหนึ่งที่เราเห็นเห็นเห็นไหมสองเยอะมาก เห็นไหมคะ เลขหกก็เยอะ ก็เนี่ยประมาณเนี้ย เอ่อ หกสองหนึ่ง ที่นางฟ้าเขียนเอาไว้เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ลองๆนะคะ ไปลองไปจับคู่ดูนะคะ เอฟ ซี นะคะ นางฟ้าก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ประมาณนั้น ก็ขอให้รวยๆนะคะ